โอเคพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก๋วยเตี๋ยวเมื่อสักครู่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ น้ำผมชิมน้ำก่อนแล้วกันนะครับ ผมยังไม่ปรุงนะฮะขออนุญาตชิมน้ำก่อน รสชาติเข้มข้นกำลังดีเลยนะฮะสำหรับคนที่ชอบแบบกลมกล่อมผมก็ถือว่าโอเคเราไม่ต้องปรุงเลย นะครับนี่เห็นไหมฮะแล้วก็ เดี๋ยวผมชิมเส้นนะฮะเดี๋ยวเราคลุกสักนิดนึง ขออนุญาตชิมเส้นนะฮะนี่เป็นเส้นเล็กนะครับ เส้นเล็กเส้นเล็ก โอ้โห เส้นก็ เหนียวนุ่มใช้ได้เลยนะฮะ หมูพลาดไม่ได้เลย เขาบอกว่าร้านนี้หมูอร่อยมากนุ่มมากนะฮะหมูโอ้โหหมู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  นุ่ม เด้ง อร่อยเลยนะฮะ ต่อไป กากหมูเจียวเขาบอกว่าเด็ดลองดูนะ กรอบอร่อยเลย ร้านนี้พลาดไม่ได้บอกตับเราวันนี้กินครบเลยนะฮะ อยู่25 บาทเนี่ย ตับชิ้นใหญ่มาก นุ่มนะใช้ได้เลย ถือว่า เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่คุ้มมากเลยนะฮะ25 บาท เขามีผักให้ด้วยนะ ขอผักหน่อยนึงแล้วกันนะผักแก้มผักแก้ม โหระพาฮะ ใครชอบกินผักสดเนี่ยร้านนี้เขาบอกว่าเติมได้ไม่อั้นนะครับ ลูกชิ้นหน่อยนึงนะ ลูกชิ้นหมู ถือว่า รสชาติ ไม่ใช่ว่าดีนะต้องบอกว่าดีมากน้ำเข้มข้นกากหมูเจียวตับหมู ทุกอย่างผมว่าโอเคเลยนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ย่านขออนุญาตเสียมารยาท เพื่อนๆที่อยู่ย่านพระราม9รัชดา เลียบด่วนรามอินทราเมงจ่ายนะฮะ เส้นนี้ แวะมาได้เลยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคนกรุงสาขาพระราม9ซอย13หรือ search ใน Google Map ว่าร้านตะไคร้หอมก็ได้นะครับวันนี้วันเสาร์เราเปิดถึง 4-5 โมงเย็นนะครับถ้าอยากทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะครับรสชาติดีที่จอดรถสบายเรียนเชิญนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคนกรุงอร่อยจริงครับต้องลอง